อันนี้เด็กๆพี่น้อง เพิ่นคลอดออกมาสี่โตวตายไปสองเหลืออยู่สอง อันนี้ก็เป็นกำลังตั้งท้องอยู่ ตัวนั้นจะเป็นลูกดำภูพาน เป็นตัวผู้ ก็เอาตัวนี้ล่ะพี่น้อง กับตัวนี้มาผสมพันธุ์กันถ้ารอเบิ่งว่าเพิ่นจะออกลูกมาจักโต ส่วนฝั่งทางนี้ก็เป็นกระต่ายสีป่าเป็นกระต่ายไทยสีป่าเป็นตัวผู้ทั้งสองตัวเลย อันนี้ก็เป็นตัวลายๆนี่ก็เป็นกระต่ายไทย ส่วนตัวสีดำพูนพี่น้อง อันนั้นจะเป็นดำภูพานเลือดร้อย เดี๋ยวพามาย่างเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็น เป็นตัวเมียพี่น้องบ่ทันได้ผสมพันธุ์ อันนี้ก็ตัวเมียคือกัน ส่วนตัวนี้เป็นตัวผู้ ตัวนี้เอาทับไปหลายแม่แล้ว แต่ว่าบ่มีแม่ใดติดจักแม่ก็คิดว่าเพิ่นคงจะเป็นหมัน เด็กๆกำลังนอนกันพี่น้องเพิ่นนอนยามวัน กรงนี้เป็นตัวผู้เบิดเลยทั้งสี่ตัว เบิ่งเพิ่นกำลังนอนพี่น้อง เป็นตารักท่านอนเพิ่น นางนอนพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตัวผู้เบิดทั้งสี่ตัว อันนี้ก็นอนเป็นตัวผู้สองตัวเลย อันนี้ก็เป็นตัวผู้พี่น้อง อันก็ตัวผู้คือกันเพิ่นอยู่ข้างใน ฝั่งด้านนี้ก็เป็นตัวผู้เบิด อยู่นี่ก็คือจะเหลือแต่ตัวผู้พี่น้อง ตัวแม่นี่เพิ่นมาเอาไปเบิด เดี๋ยวมาเบิ่งเด็กๆ อันนี้ก็เป็นตัวแม่ นี่ล่ะพี่น้อง สองแม่เนี่ยที่คลอดออกมา รวมทั้งเบิดสามแม่ได้ยี่สิบห้าตัว ตายเบิดเลยพี่น้อง เหลืออยู่สองตัวลูกเพิ่น ตัวนั้นกับตัวลายๆที่อยู่กับกรงดำภูพาน เดี๋ยวก็เลยว่าจะพักแม่เพิ่นก่อนเพราะว่าให้เพิ่นท้องแบบติดติดกันแล้วลูกเพิ่นออกมามันบ่แข็งแรง ฝั่งทางนี้จะเป็นกรงเด็กๆพี่น้อง เป็นกรงของสาวๆ อันนี้จะเป็นนิวแบ็กพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นกระต่ายไทยตัวน้อยๆนี่ ตัวนี้กระต่ายไทย อันนี้ก็กระต่ายไทย ตัวนี้ก็กระต่ายไทย ส่วนสองตัวพู้นจะเป็นลูกของ เอ้ยจะเป็นไอ้ตัวด่างๆน่ะพี่น้อง นี่กระต่ายเพิ่นเป็นหวัด จามจิดๆอยู่ อันนั้นตัวลายน่ะเพิ่นจะเป็นลูกผสมไอ้ของพ่อภูพานเลือดร้อยกับนิว ส่วนตัวสีขาวน่ะจะเป็นแคลิฟอร์เนียผสมนิว ตัวนี้ก็เป็นลูกดำภูพานคือกันพี่น้อง นิ้วผสมภูพานเพิ่นเป็นลูกสอดออกมา เดี๋ยวไอ้นี่ก็ไว้อีกสองเดือน เดี๋ยวก็จะจับผสมพันธุ์ได้แล้วพี่น้องก็คือจะรอให้เพิ่นได้จักแปดเดือนหรือว่าเก้าเดือนก่อนนะคะจั่งค่อยสิให้เพิ่นผสมพันธุ์ก็คือให้เพิ่นพร้อมก่อนเนาะบ่ซั้นเดี๋ยวเพิ่นให้ผสมเร็วจั่งซี้พี่น้องย้านเพิ่นคลอดลูกออกมาแล้วเพิ่นเลี้ยงลูกบ่เป็น